น้องร้องก่อน เดี๋ยวแม่ร้องตาม ช้างช้างช้าง
หางหางหาง เป่า มันตัวตัวไม่เป่า
จมูก
เขาเรา
เรียกว่า
งวง
สองเขี้ยวใต้งวง
ไองวง
เรียกว่า
หาง
งา มีห
ที่หู
มีตา
ตา
หางยาว
หาง ยา ว
<laughs> จุ๊บปากกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวส่งจูบดิ
ว้า
<laughs>
ว้า
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ โอเคไหมคะหืม โอเคไหม หืม
โอเค
โอเค โอเคอย่างนี้
โอเค
โอเค โอเคยังไงอะทำเป็นป่ะ ทำเป็นไหมคะ อย่างนี้
ไม่ทำเอง
เออทำไม่เป็นนี่เคย